ขบวนการขนยาเสพติดขับรถฝ่าด่านตรวจยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดแพร่นะคะหลบหนีเข้าไปพื้นที่อุตรดิตถ์ปรากฏว่ารถไปเสียหลักพุ่งลงข้างทางบาดเจ็บไปสองคนตรวจค้นภายในรถพบยาบ้ายาไอซ์จำนวนมากค่ะ เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะอาสาสมัครกู้ภัยและตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เร่งนำตัวนายบรรยงเอกสัมพันธภาพและนางยุพาปัญญาธรส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์หลังจากทั้งสองคนขับรถยนต์เก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่นเนห้าเก้าแปดสี่ กรุงเทพมหานครฝ่าด่านตรวจยาเสพติดจุดสกัดห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่หลบหนีมาทางจังหวัดอุตรดิตถ์ตามเส้นทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด อุตรดิตถ์เด่นชัยจังหวัดแพร่ มีตำรวจตั้งจุดสกัดห้วยไร่ติดตามมาค่ะพอถึงพื้นที่บ้านน้ำหลงหมู่ที่สี่ตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์รถพลิกคว่ำตกลงข้างทางพังเสียหายทั้งคัน
ประมาณกี่ล้านเนี่ย
เบื้องต้นตำรวจพบยาบ้าและไอซ์บรรจุในถุงสีน้ำตาลเป็นจำนวนมาก ตำรวจชุดติดตามเล่าว่าขบวนการนี้มีรถนำแล้วก็มีรถตามปิดท้ายด้วยแต่เป้าหมายสำคัญก็คือเก๋งคันสีขาวก็เลยขับติดตามคันนั้นไปส่วนคันอื่นๆหลบหนีไปก็จะติดตามขยายผลต่อเนื่องค่ะ
โอเคโอเคครับครับได้ เข้าใจเข้าใจเออไม่ไม่เป็นไรก็ต้องเก็บภาพไว้ก่อน